ก็คือถ้าผมคุยผมก็คุยคนเดียวไปเลยแต่แต่ตอนนี้ผมยังไม่ไม่ได้มีใจให้ใครเลยนะก็อ่ะถ้าคุยผมก็เออ
ถ้าไม่มีใจให้ใครก็อย่าให้ความหวังเขาครับ นั่นไม่ใช่เรียกว่าการ friendly
ผมก็
นั่นเรียกว่าเล่นกับใจคนอื่น
คุยกับ
ถ้าเกิดว่าคุณมีความรับผิดชอบ
เอ้ย
เอ่อใจ
มากพอคุณก็อย่าเล่นกับใจใครดีกว่าครับ
ครับครับผม
จใจเย็นๆกันก่อนไหมครับ
โอเคครับ
หรือว่าเอ้ยเฟรมเน็ตอยู่ว่าท่าเรือ
สูทสวยดีนะครับ
มันยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ครับ
นี่ยังไม่ใส่ แต่สูทคุณมาปุ๊บสภาพสูทผม
เอาดีเพื่อนเข้ามา
ได้แป๊บนึงนะ
เป็นอย่างงี้เลยครับ
อ้าว อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะฮะ
นั่นน่ะสิ ครับ พอสูทคุณมาเท่านั้นแหละ ดีใจด้วยนะครับ ที่ได้ ที่ได้สูทใหม่
อ้าว เดี๋ยว แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
น นั่นน่ะสิครับ
สูตรแก๊งคุณเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะเนี่ย
ก็นิดหน่อยครับ
เหลืองมาเชียวเอ่อไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวน่าเดี๋ยวเขาน่าจะแก้ให้ใหม่
ครับ หวังว่าจะเร็ว ๆ นี้ครับ
มิดไนท์ขอขอโทษด้วยนะครับ
แบ็คแบ็คแบ็คเสร็จแล้วนะ
<chuckles> ขอโทษเรื่องอะไรครับ ไม่ใช่ความผิดคุณ Midnight เลยครับ ว่าแต่เรื่องที่จะปรึกษานี่คือเรื่องอะไรเหรอครับ?
เอ่อ เราคุยกันตรงนี้ได้เลยเหรอคะ
งั้นไม่สะดวกตรงนี้เดินไปฝั่งนู้นก็ได้นะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
ไปครับ ค่อย ๆ ลงนะครับ ข้ามทางม้าลายครับ
อ๋อ ครับ
มันยัง ส ไฟแดงอยู่เลยอะครับ อย่าเพิ่งนะครับ
อ๋อโอเค โอเคครับ รอก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันขาวแล้วรีบวิ่งไปเลยนะครับ
โอเคครับ มันเขียวหรือเปล่าครับ
แต่มันไม่มีสีเขียวอะครับ
อ้าว
ไป
ได้ได้ได้รอ
อา ปลอดภัย
คือว่ามีนายเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะคือมันมีคนที่มาทำให้แก๊งมิดไนท์ทะเลาะกันนะครับ
อือฮึ
เป็นผู้หญิง
หือ
ก็คือในแก๊งมีแค่ผู้หญิงคนเดียวก็คือมีแค่มิดไนท์แล้วมันจะมีผู้หญิงคนนึงคนในแก๊งคุณมาทำให้คนในแก๊งมิดไนท์ทะเลาะกันครับ
ครับ ใครครับ พอบอกได้ไหมครับ?
เขาชื่อไอเดียครับ เขามาคุยกับทุกคนในแก๊งมิดไนท์แล้วก็คุยกับทุกคนทุกคนเลย
คุยนี่หมาย หมายถึง
ก็คือจีบอะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วคนในแก๊งมิดไนท์ตอนนี้ก็มีปัญหากันอยู่ครับ
เรื่องความรักเหรอครับ?
เรื่องคุณไอเดียครับคร่าวๆก็ประมาณเนี้ยครับ ตอนนี้คนในแก๊งก็ทะเลาะกันอยู่ แต่ว่ามิดไนท์ก็พยายามปรับความเข้าใจไปแล้ว แต่ว่ามิดไนท์แค่อยากเคลียร์กับคุณไอเดียครับ ว่าเขามีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่าที่มาทำแบบนี้ เพราะว่า
อันนี้ผมเพิ่งจะมาทราบเรื่องเลย
ครับผม
ก็เดี๋ยวยังไงผมลองคุยกับเขาให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
เอามาคุยด้วยกันเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้เลยก็ได้
อ๋อ ได้ครับ เรียกมาให้ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า สักครู่นะครับ
ว่าไงชิ
หมอบาส
ว่า
อืมทำอะไรอยู่อ่ะ
คุยธุระอยู่
ธุระ
อืม
อ่ะแล้วแล้วเอาเอาไอชีมาดิมีธุระกับไอชีไหม
ทำไม มี เดี๋ยวคุยกัน อย่าเพิ่งไปไหน
มีหนุ่มบ้างเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยไป เวลาที่มึงไม่ต้องอยู่กับกูมันแค่แบบ มันแค่เวลาแค่กี่ชั่วโมงเองวะ เวลาที่มึงอยู่กับกูอะ
โหแล้วบอสอยู่กับใครด่ะทุกชั่วโมงอ่ะ
ก็กูอยู่กับแก๊งเนี่ย กูเพิ่งได้ขยับตัวออกมาคุยธุระเนี่ย
อ๋อ
แล้วธุระก็เกี่ยวกับแก๊งด้วย
คุยธุระกับใครอ่ะ จริงเหรอ
เออ แล้วมึงไม่อยู่อ่ะ กูจะคุยกับมึงตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
ก็ก็ไม่รู้จะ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 ไปจะไปทำอะไรโอเคขอโทษครับที่
มึงไม่ต้องพูด เออนั่นแหละกูรักมึงแค่นี้
เสียเวลาโทรมาเลย
มึงรอฟังด้วยสัตว์
วิ
แค่นี้
บอกรักบอกรักอ่ะ
ใช่แค่นี้แหละ
มาแล้วครับคุณมิดไนท์
อะไรครับว่าไงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีฮะ
คุณไอเดียใช่ไหมคะ
แก๊งใหม่เหรอฮะอ๋อครับผมสวัสดีครับใช่ครับเดีย
ครับผมคือเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับมิดไนท์เป็นหัวหน้าบอสเป็นหัวหน้าของ Haram อะครับแล้วคุณทำแบบนี้ทำไมครับ
เรื่องอะไรครับ
ที่คุณไปจีบทุกคนในแก๊งมิดไนท์อะ
ผมไม่ได้จีบนะ
ใจเย็นๆใจเย็น
แต่ทุกคนเขาก็พูดแบบนั้นนะครับ
ผมไม่ได้จีบครับเขามาเล่นกับผมแล้วผมก็เล่นด้วยแล้วคุณออดี้ผมก็ไม่ได้จีบเขาด้วยแล้วคุณลาเต้ผมก็ไม่ได้จีบเขาด้วย
หืม
ใครอีกอะ
เอา
น้องซุดผมก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเขาเป็นน้องผมเหมือนเหมือนน้องเขาน่ารักผมก็ไปเล่นกับเขาว่าเขานิสัยดีทุกคนอัธยาศัยดีค่ะผมไม่ได้เข้าไปในเชิงรูปแบบจีบแล้วพวกพี่เขาคิดไปเองหรือเปล่าคะผม
ก็คือสิเว้าคนเดียวเบิดเลยวะ เอาแล้วเขาพูดเองหมดเลย
support เขาตลอดผมแบบเล่นด้วยตลอดนะอะไรที่เรียกว่าจีบถ้าให้พูดถึงตอนนี้ผมคุยกับใครผมคุยกับซันนี่ซันนี่เขาชอบผม
ซันจิ
ใช่แล้วออดี้อ่ะเขามีแฟนแล้วแล้วที่มันมีปัญหาคือออดี้อ่ะเขามาคุยกับผมแล้วแล้วผมว่าผมไม่โอเคที่จะคุยด้วยแล้วเขาก็มีแฟนอยู่แล้วแล้วอยู่ๆเขาก็บอกว่าอ่ะคุณคิดยังไงว่าคุณพูดมาได้ไงว่าผมชอบคุณอืมถ้าเขาไม่ชอบผมเขาก็ต้องเลิกโทรหาผมเลิกตื้อผมดีทั้งๆที่ผมก็บอกเขาไปแล้วว่าผมจะไม่ยุ่งกับคนใน เอช อาร์ ของคุณคนที่คุยกับผมตอนนี้คือคือซันนะคะผมไม่ได้จีบนะที่ผมไปเล่นด้วยผมเห็นว่าเขาเป็นพี่ๆที่แบบว่าพวกแก๊งผมก็คอยคอยเล่นแบบเหมือนประมาณว่าไม่ได้มีอคติกับอันเนี้ยค่ะเหมือนเหมือนแก๊งคุยแก๊งอะ
อืมครับผมเชิญต่อเลยครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ต้องเรียกเจ้าตัวมาไหมคะ
ได้ได้ครับ
แต่มินายว่าน่าจะเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่ามินายขอถามตามความเป็นลูกผู้หญิงเลยนะคะคุณทำแบบนี้เจตนาของคุณจริงๆคืออะไรหรอ
เรื่องของคุณในแก๊งเหรอผมไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งนั้น
แล้วมินายยังไม่ได้พูดเลยสักคำว่าคุณมาจีบใครบ้างแต่คุณก็ไล่มาหมดว่าคุณคุยกับใครมาบ้างทั้งที่มินายยังไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำ
ก็ผมก็เล่าให้ฟังหมดแล้วนี่
มินายยังไม่ได้ถามเลยสักคำว่าคุณจีบใครยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครขึ้นมา
ใช่ผมไม่ได้จีบใครครับผมแค่คุยกับซัน
แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้คือมันทำให้คนในแก๊งมิดไนท์มีปัญหากันมิดไนท์ก็เลยถามคุณว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณมีเหตุผลอะไรครับ
เหตุผลเหรออืมมันก็ไม่มีนะผมก็บอกเขาไปแล้วว่าเออตอนมันมันมีเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะคือจะให้ผมพูดมันก็ไม่หมดอะ
พูดมาเลยครับ
อันดับแรกผมไปเจอเคซี่ใน Warzone นะเคซี่เขามาบอกชอบผมตอนนั้นน่ะผมเพิ่งโดนแฟนทิ้งแล้วเขาบอกชอบผมอ่าทีนี้เคซี่ก็มีปัญหากับซันจิซันจิเขาก็มาชอบผมอีกผมไปบอกเคซี่ว่าผมขอไม่คุยกับเคซี่ต่อนะเพราะว่าผมยังลืมคนเก่าไม่ได้ผมก็พูดไปงี้ทีนี้เคซี่เขาก็ไม่ได้อะไรกับผมแล้วทีเนี้ยซันจิเขาก็มายุ่งกับผมมาคุยกับผมผมก็เออโอเคซันจิเขามาเล่นกับซุดซุดเขาก็เป็นเด็กน่ารักค่ะเขาเป็นเด็กดีผมก็เลยแบบเออคอยซื้อขายอะไรให้เขาตลอดส่วนลาเต้อะค่ะลาเต้เนี่ยก็ไปรู้จักในเชิงแบบเหมือนผมก็ไปเล่นกับเขาแบบว่าเฮ้ยพี่แบบประมาณว่าเอ้ยผมก็เหเหมือน
แฟนคุณ
เหมือนเข้าไปเล่นหยอด ๆ อะไรกับพี่เขา อะไรเงี้ย เพราะว่าพี่เขาแบบว่า ก็ไม่รู้สิ ผมก็ไปเล่นกับเขาอะ ก็คือผมก็เล่น ทีเนี้ยลาเต้เขาก็เป็นเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้ ก็เหมือนว่า เฮ้ย พี่ผมเป็นอย่างงั้นอย่างงี้นะ เขาก็เหมือนเป็น เป็นที่ปรึกษาให้ผมอะ เวลามีอะไรผมก็จะเล่าให้เขาฟัง ทีเนี้ยออดี้อะ ผมก็มาเจอตรงที่คุกมั้ง ผมไม่รู้ว่าอยู่ ๆ มาคุยกับออดี้ได้ยังไงอะ ออดี้เขาก็ชวนไปทำงานขาว พอชวนทำงานขาวแล้วก็เหมือนมีการคุยกัน เออ ผมก็ไปทำงานกับเขา อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ผมไม่รู้ว่าคนในแก๊งคุณน่ะมันคิดอะไรหรือเปล่า
สิ่งแรกที่คุณควรจะคิดคือการวางตัวของตัวเองครับที่ทำให้คนอื่นเขาคิดถ้าคุณไม่ทำไม่วางตัวให้คนอื่นเขาคิดเขาไม่มีทางคิดในเชิงชู้สาวกับคุณหรอกครับคุณควรโทษตัวเองก่อนเปล่า
โทษของคุณไม่ผิดหรอกค่ะ เราผิดเองแหละ
มันไม่ได้ผิดที่คุณเท่าไหร่หรอกนะเอาจริงๆอะคุณจะมาบอกว่าฝั่งผู้ชายตามจีบคุณอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่นด้วย
มันไม่เชิงตามจีบค่ะ มัน คือมันเป็นการพูดคุย คือการเล่นด้วยกันค่ะ มันไม่ได้มีอะไรเลย มันมองได้หลายแบบค่ะ ถ้าใครจะมองแบบ แบบจีบหรือต๊อหรืออะไร มันก็ มันก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าบางทีแบบเราก็ไม่มีใคร เราก็เลือกที่จะเล่น ที่จะคุยเล่นด้วย คือแบบมันอาจจะมีมุมของมันน่ะค่ะ เหมือนแบบว่าเล่นเป็นเพื่อนน่ะ คือมันไม่ได้คิดอะไรอะ เข้าใจเปล่า?
คุณจะบอกว่าทุกคนคิดกับคุณหมด
ไม่คิดค่ะ ผมก็คิดว่าเขาก็คงคิดว่าเล่นกับผมแบบเพื่อน
ผู้หญิงด้วยกันอะนะคะเอาจริงอะถ้ามินไนไม่แน่จริงมินไนก็คงไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรอกแล้วมินไนก็ดูออกด้วยว่าคุณเป็นคนยังไงอะ
ผมเป็นคนแบบไหนเหรอ?
คุณรู้ตัวเองดีอยู่แล้วครับ
ผมจีบเขาเหรอ?
ไม่ได้จีบครับคุณอาจจะไม่ต้องใช้คำว่าจีบเลยก็ได้
ผมผิดด้วยเหรอที่ผมโสดแล้วผมทำอะไรก็ได้
มันไม่ผิดหรอกครับคุณไม่ผิดเลยแต่มันผิดตรงที่ว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคนในแก๊ง
ผิดเหรอเรื่องส่วนตัวของผมว่าผมจะทำอะไรก็ได้
มันเรื่องส่วนตัวของคุณแต่มันเรื่องของแก๊งมิดไนท์ครับนั่นมันคือส่วนรวมคุณลองคิดดูนะครับ
อันนั้นคุณก็ไม่คุยกับคนในแก๊งคุณสิ
ก็คุยแล้วครับถ้าคุยไม่เสร็จแล้วจะมาคุยกับคุณทำไมครับ
แล้วคนในแก๊งคุณว่ายังไงบ้างอะ?
คนในแก๊งก็พูดเป็นเสียงเดียวกันละครับ
ผมผิดด้วยเหรอที่ผมคอยซัปพอร์ต คอยเล่นด้วย
มันไม่ผิดหรอกครับแต่มันผิดตรงที่การวางตัวมากกว่าคุณเป็นคนใจดีมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วอะคุณเป็นคนดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับแล้วมันก็ดีกับตัวคุณ
ผม friendly เกินไปใช่เปล่า หรือผมเล่นกับทุกคนเกินไปวะ ผมอาจจะเป็นคน friendly แบบนั้นก็จริงอะ ในมุมมองของผมอาจจะเป็นคนแบบทะเล้นน่ะ
ครับ
แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะมองตัวเองว่านิสัยไม่ดีนะ
มินายยังไม่ได้พูดคำไหนเลยครับว่าคุณนิสัยไม่ดี
ผมพร้อม แต่สิ่งที่คุณพยายามพูดอยู่คือไม่มันมีปัญหา
ไม่ได้พยายามครับ ตั้งใจครับ
อะ คุณต้องการอะไรครับ?
ถ้าคุณจะคุยกับซันจิคุณคุยกับซันจิคนเดียวครับไม่ต้องยุ่งกับคนอื่นในแก๊งถ้ายุ่งกับคนอื่นในแก๊งก็กรุณาวางตัวให้เป็นกุลสตรีด้วยครับหรือความเป็นผู้หญิงที่คนที่แบบว่าชอบและซื่อสัตย์กับใครสักคนหนึ่งอะครับกรุณาทำตัวแบบนั้นด้วย
ผมยังไม่ได้ตกลงเลยว่าผมจะคบกับซันจินะ
คุณก็ไม่ต้องตกลงหรอกครับแต่ถ้าชอบกันแล้วอ่ะคุณก็ช่วยซื่อสัตย์กับเขาด้วย
อืม ผมก็จะบอกชอบมันก็ยังไม่เชิง จะบอกแบบใช่มันก็ยังไม่ใช่อะ
งั้นก็คุยแค่คนเดียวอะครับไม่ต้อง friendly กับคนเยอะอะครับบางทีการ friendly เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่บางครั้งมันก็ทำให้คนคนหนึ่งดูแย่ได้เลยนะวางตัวให้ดีๆหน่อยฮะ
คือผมจะเล่นไม่ได้เลยเหรอ จะให้ ผม friendly คนเดียว ผมก็เดินไปหาอีกคนหนึ่งแบบ "เฮ้ย ต่อยกับกูเปล่า" แล้วผมไปหาอีกคนหนึ่ง "เฮ้ย มึงต่อยกับกูเปล่า" อย่างเงี้ยเหรอ
อันนั้นมันไร้มารยาทอะครับ
ผมก็ต้องแบบว่าก็ใช่ไง ผมเป็นคน friendly ผมผิดตรงไหนอะผมเจอใครผมก็ take care entertain กับทุกคนเลยอะ
แล้วมิดไนท์พูดหรือยังอะครับว่าให้คนเป็นแบบนั้นอะ ถ้าเกิดว่าเรื่องแค่นี้ถ้าเกิดว่ามีสมองแต่คิดไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะฮะ
ก็ผมเป็นคนแบบเนี้ยครับ
คุณสวยนะ
ครับผม แต่ผมเป็นคนแบบเนี้ยครับ
ครับแต่น่าจะคิดได้มากกว่านี้
ก็ผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนแบบเนี้ย ผมบอกออดี้แล้วนะว่าเลิกยุ่งกับผม ส่วนพี่ลาเต้ผมก็พิมพ์บอกเขาไปแล้วว่าผมไม่สามารถยุ่งกับพี่ได้แล้ว ไม่สามารถยุ่ง ยุ่งกับ เออ นั่นแหละผมบอกเขาไปแล้ว
ทำอะไรกันน่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ออกออกมาก่อนมามามานี่มามานี่
สวัสสวัสดีครับ
เดียทำไมลูกอะ
ม้าสวัสดีครับ ว่า ว่าไงครับ
เดียมีคนมาหาที่อู
ใครเอ้า
เดี๋ยวคนไปทีเดียวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเขาเรียกเคสสามอ่ะรับเคสก่อนนะ
เอาซอเอา
ไปก่อนมาไปก่อน
แล้วแล้วเราเป็นสายแว้นตั้งแต่ตอนไหนอะ
เนี่ยอุตส่าห์มารับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหาที่อู่บอกให้เขารอผมได้ไหม
อะไรนะมาเหรอ
เออไปก่อนทำตัวเป็นเด็กแว้นไม่ได้ไปลูก
เอาแล้วมันยุ่งอะไรเนี่ยเขาก็ทำ
เออไปก่อนเออ
โอเค ๆ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าตาม ตามที่คุณว่าแล้วกันนะ ผมจะเปลี่ยนตัวเองให้แล้วกัน
ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองหรอกครับแต่แค่แบบถ้าเกิดว่าคุณจะคุยกับซันจิ
ซึ่ง เอาโอเคๆ ผมคุยคนเดียวโอเคไหม
แค่นั้น
แค่นั้นแหละ
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาหรือมีเจตนาที่มันไม่ดีอ่ะคุณพูดตรงๆเลยนะมิดไนท์ไม่ค่อยชอบคนที่แบบตลบลับหลังอะไรอะครับ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยเราเป็นคน friendly อยู่แล้ว ไม่มีแบบนินทาลับหลัง ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ
ครับ
มีอะไรให้ช่วยบอกผมได้แค่นั้นแหละ
เหมือนกันครับ
ครับผม ก็ตามที่ว่าเดี๋ยวน่า น่า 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 น่าจะเป็นปัญหาของภายในตรงนี้ ผมก็ โอเค ผม ผมก็เห็นด้วยในการพูดคุยคนเดียว แต่ว่าด้วยความที่ว่าการเล่นของผมอะ ผมก็แบบ เออ เล่นแบบพี่แบบน้อง แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันคิดอะไรกันไปไกลอะไรยังไง มัน พอมันเกิดเรื่องขึ้นมัน มันก็เตลิดไปหมด มันก็อาจจะแบบทำให้แก๊งมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วอย่างเงี้ยคือผมต้องรีบตัดสินใจเลย ก็คือถ้าผมคุยผมก็คุยคนเดียวไปเลย แต่ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ ไม่ได้มีใจให้ใครเลยนะ ก็ อะ ถ้าคุยผมก็เออ
ถ้าไม่มีใจให้ใครก็อย่าให้ความหวังเขาครับนั่นไม่ใช่เรียกว่าการ friendly
ผมก็
นั่นเรียกว่าเล่นกับใจคนอื่นถ้าเกิดว่าคุณมีความรับผิดชอบ
คุยกับ เฮ้ย
เออ
มากพอคุณก็อย่าเล่นกับ
ใจ
ครับครับผม
ใจใครดีกว่าครับ
ใจใจเย็นๆกันก่อนไหมครับ
โอเคครับ
ใช่ใช่ครับใจใจเย็นๆกันนะครับ
ครับ
ก็ผมบอกแล้วไง ผมก็คุยกับซันจิโอเคไหม
เออพี่สาวครับพี่สาวจะคุยกับใครก็คุยครับแต่แค่คุยทีละคนครับนั่นแหละและอีกอย่างหนึ่งคนในแก๊งมันเป็นคนคนเดียวมันเป็นคนในแก๊งเดียวกันครับพี่สาวไม่ควร
คือผมคุยทีละคน แต่นอกนั้นน่ะนอกนั้น
ครับ
ใจใจใจ
น่ะคือผม
ผมผม
ใจเย็น
แบบเป็นเพื่อน
เข้าใจผม
ใจเย็นๆกันก่อน
เล่นกันเฉยๆ
เข้าใจครับ
เดียเดียใจเย็นก่อน
ผมไม่ได้คิดอะไร
ใช่
ใจเย็น
ครับ
ใช่ผมก็เข้าใจเหมือนกันครับว่าคุยเป็นเพื่อนเล่นอ่ะแต่คำพูดคำจาที่คุณใช้อ่ะมันเพื่อนเล่นหรือเปล่าแค่นั้นเอง
กันก่อนนะอ่ะ อ่า
อ้าว แต่ผมก็คุยปกติทุกอย่างนะ
ถ้าเพื่อนเล่นก็คุยในคำเพื่อนครับไม่ใช่แบบไอ้เต้าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
ไม่มีไอ้เต้าทั้งนั้นน่ะผมคุย
เออก็
เฮ้ย
ด่า
รู้แล้วว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วย
มันไม่มีอันนี้พูดประชดเฉย
เอ่ออย่าขึ้นเสียงเออคืออาจจะใจเย็นกันก่อนคือแล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไงล่ะครับ
ชิ
ก็จบที่ว่าให้ฉันคุยคนเดียวแค่นั้นแหละ
คุณจะคุยกับใครอันเนี้ย
ๆเอาละ
ก็เรื่องของผม
มันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของคุณเลยแต่ว่า
ใช่แต่ผมก็แค่นั่นแหละ อย่างที่เขาบอก
ใช่ครับจะคุยกับใครก็แล้วแต่พี่ครับแค่อย่าเออถ้าพี่รู้หรือว่าพี่คิดได้มากกว่าเนี้ย ควรไม่คุยกับคนในแก๊งคนที่เขาอยู่แก๊งเดียวกันนะครับโตแล้วไม่ใช่เด็ก
แต่น้องชนกี่ก็น่ารักผมก็เล่นกับเด็กไม่ได้หรือไง
ๆจะเล่นกับใครก็เล่น
เอ้ยไม่ใช่น้องซุดอะเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วผมก็เล่นกับเด็กผมก็
เออก็เข้าใจอยู่ว่าเล่น
เออแล้วพี่ออ พี่อันนั้นน่ะพี่ลาเต้เขาก็นิสัยดี
อ๋อ ลาเต้ก็นิสัยดี
ก็เหมือนผมก็คุยแบบเหมือนเป็น พี่พี่คนนึงอะฮะแต่ว่าผมไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้คิดอะไร
แต่ถ้าคุณถ้าคุณจะมองว่าผมแบบเป็นคนอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณจะคิดครับ
ใช่ครับกิริยามันมันแค่สื่อออกไปครับไม่ใช่แค่คุณคิดผู้ชายเขาก็อาจจะคิดก็ได้แล้วเพราะว่ามันมีปัญหากันด้วยเข้าใจหรือเปล่ามาพูดอ่ะคือไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะให้มันปัญหามันบานปลายเว้ยแต่แค่ผู้ชายมันจะมองคุณไม่ดีด้วย
อืมผมก็ผมก็ไม่ได้ว่า
อืม ทำตัวดีในสายตาคนอื่นครับแค่นั้น
ให้ผมเลวกับทุกคนเหรอฮะ
แล้วไม่รู้เหมือนกันครับว่าใครเลวหรือไม่เลวครับแต่แค่มาพูดให้ฟังแค่นี้
ผมก็เป็นของผมแบบเนี้ยให้ผมทำไงวะ
ครับเข้าใจ
เอางี้นะ ไม่ต้องเถียงกัน จริตผู้หญิงอะมารยาผู้หญิงอะมันดูไม่ยากหรอก เอาให้มันเนียนๆหน่อย
บะบะบัส
คุณ Midnight ครับ
บะบะ
เข้าใจปะ
เออ เออบัสบัสไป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 ครับขออนุญาตครับไปไปดีกว่าครับไปไป
ขออนุญาต
ไม่ต้องอุ้ม
เถอะอู้แล้วล้างทองด้วยหายละ